บทที่ 7 พุทธานุสติ อิติปิโส ภควา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภควาติ บทสวดที่ 8 ธรรมานุสติ สวากขาโต ภควตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ บทสวดที่ 9 สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสยุคานิ อัตถปุริสบุคลา เอสะ ภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรัง ปุญญเขตตัง โลกัสสาติ บทสวดที่ 10 จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหัง ปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิ เทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนาเนเยมณีจินดาจะทานังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทสวดที่ 11 สักกตวา สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปริลาหูปสามนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวุปสเมนตุเต <coughs> 1บทสวดที่ 7 พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสาสาเตวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทสวดที่ 8 ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังโพพิตตโพวิญโยหิติ บทสวดที่ 9 สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสโวคลา เอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ บทสวดที่ 10 จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิ เทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สักกตวา บทสวดที่ 11 สักกตวา สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตัง เทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ ทุกขาวุปสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปาริลาหูปสามนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวุปสเมนตุเต2บทสวดที่7พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสาสาเตวมนุสสานังพุทโธภควาติบทสวดที่8ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินโยหีติบทสวดที่9สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสโวคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ บทสวดที่10จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิง กินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลีปุตโตภวันตุเม สิทธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะทังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทสวดที่11สักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปทวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปริลาหูปัสสามนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปทวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปทวาสัพเพโลคาวุปสเมนตุเต3บทสวดที่12พระคาถาชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพคุณากโลหัทเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจทักกิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทลาหุลากัสสโปจะมหานาโมภาสงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปพังกโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนินปุงคโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโล ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจอิเมชาตานราเตติลกามะมะศีสาเสติมหาเทราวิชิตาชินสาวกา เอตาเสติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสา Jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare, jinapañjaramajjhimhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti.